สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องธาตุและสารประกอบกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนที่มีภาพมาให้น้องๆ ช่วยกันตอบคำถามจากภาพ เพื่อนๆ เคยเห็นภาพนี้กันไหมครับ แล้วทราบไหมครับว่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร เพื่อนๆ ไม่แน่ใจกันใช่ไหมครับ งั้นพี่จะเฉลยให้ก็ได้ครับ ภาพนี้ก็คือ ถามสัญลักษณ์แสดงวัตถุที่เป็นธาตุกัมมันตรังสี และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องธาตุกัมมันตรังสีครับ เพื่อนๆ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆ พร้อมแล้ว เราไปหาคำตอบพร้อมๆ กันเลยครับ ธาตุกัมมันตรังสี คือธาตุที่แผ่รังสีได้ เนื่องจากนิวเคลียสของอะตอมไม่เสถียร เป็นธาตุที่มีเลขอะตอมสูงกว่า แปดสิบสอง เช่น ธาตุพอโลเนียม เรเดียม และทอเรียม เป็นต้น ต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้เรียกรังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุต่างๆ ว่ากัมมันตภาพรังสี และเรียกธาตุต่างๆ ที่มีสมบัติในการแผ่รังสีว่าธาตุกัมมันตรังสี การแผ่รังสีของธาตุโดยปกติแล้วธาตุส่วนใหญ่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจำนวนอิเล็กตรอนที่วงนอกมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอะตอม แต่กัมมันตรังสีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่นิวเคลียสทั้งพร้อมแผ่พลังงานรังสีออกมา แล้วเปลี่ยนไปเป็นอะตอมธาตุใหม่ที่เสถียรกว่าเดิม แล้วธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีการแผ่รังสี เช่น ธาตุยูเรเนียม สองสามแปด ที่แผ่รังสีออกมา แล้วเปลี่ยนไปเป็นธาตุทอเรียม สองสามสี่ เป็นต้นครับ โดยองค์ประกอบและพลังงานของธาตุที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้น จะแผ่ออกมาจากธาตุในรูปของรังสีต่างๆ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น สาม ชนิดคือ รังสีแอลฟา รังสีบีตา และรังสีแกมมา ซึ่งรังสีต่างๆ จะมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกัน รังสีแอลฟาเป็นอนุภาคที่มีสมบัติเหมือนนิวเคลียสของอะตอมฮีเลียม คือเป็นอนุภาคซึ่งมีโปรตอนและนิวตรอนอย่างละสองอนุภาค แต่ไม่มีอิเล็กตรอน จึงมีประจุบวกสองสามารถเบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าเข้าหาขั้วลบ เป็นรังสีที่มีอำนาจการทะลุทะลวงต่ำ รังสีบีตาเป็นอนุภาคที่มีประจุลบ มีคุณสมบัติเหมือนอิเล็กตรอน จึงสามารถเบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าเข้าหาขั้วบวก รังสีบีตามีอำนาจการทะลุทะลวงสูงกว่ารังสีแอลฟาประมาณ หนึ่งร้อย เท่า มีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงกว่ารังสีแอลฟา และสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่ารังสีแอลฟา รังสีแกมมามีคุณสมบัติเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นสั้นมาก ไม่มีประจุและไม่มีมวล มีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงมาก จนมีค่าใกล้เคียงกับความเร็วแสง มีอำนาจการทะลุทะลวงสูงกว่ารังสีบีตามาก สามารถทะลุผ่านแผ่นคอนกรีตหนาๆได้ การเกิดปฏิกิริยาของธาตุกัมมันตรังสีเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ ซึ่งมีสองประเภทคือ ปฏิกิริยาฟิชชัน คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เป็นผลมาจากการยิงนิวตรอนเข้าไปยังนิวเคลียสของธาตุหนัก แล้วนิวเคลียสเกิดการแตกตัว ทำให้นิวเคลียสแตกออกเป็นสองส่วนเกือบเท่ากัน ในปฏิกิริยานี้มวลของนิวเคลียสบางส่วนจะหายไป กลายเป็นพลังงานออกมา และเกิดนิวตรอนใหม่อีกสองหรือสามตัว ซึ่งวิ่งเร็วมากพอที่จะไปยิงนิวเคลียสของอะตอมอื่น ต่อไปทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องเรื่อยไป เรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ ปฏิกิริยาฟิวชัน คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่นิวเคลียสของธาตุเบาหลอมรวมกันเข้าเป็นนิวเคลียสที่หนักกว่า และมีการคายความร้อนออกมาจำนวนมหาศาล และมากกว่าปฏิกิริยาฟิชชันเสียอีก ปฏิกิริยาฟิวชันที่รู้จักกันดีคือปฏิกิริยาระเบิดไฮโดรเจน เอ เมื่อรู้จักโทษของกัมมันตรังสีแล้วเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้างนะ สงสัยต้องให้พี่ยูเรนัสช่วยแนะนำวิธีให้เราแล้วเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับน้องๆ จากที่น้องๆได้เรียนมาแล้วว่ารังสีทุกชนิดมีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทั้งนั้น จึงต้องทำการป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับรังสี หรือได้ในปริมาณน้อยที่สุด วันนี้พี่จะมาแนะนำการป้องกันตัวเองจากกัมมันตรังสีนะครับ หนึ่ง โดยใช้เวลาในการทำงานในบริเวณที่มีรังสีให้สั้นที่สุด และถ้าการทำงานเกี่ยวกับรังสีควรอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดรังสีมากๆ สอง ในกรณีที่ต้องทำงานใกล้กับสารกัมมันตรังสี และต้องใช้เวลานานในการปฏิบัติงาน เราจำเป็นต้องใช้เครื่องกำบังช่วยเช่น แผ่นตะกั่ว แผ่นเหล็ก แผ่นคอนกรีต ใช้เป็นเครื่องกำบังพวกรังสี X และรังสีแกมมา แผ่นลูไซต์ควอตซ์ใช้เป็นเครื่องกำบังรังสีเบต้าได้ อากาศและแผ่นกระดาษอาจใช้เป็นเครื่องกำบังอนุภาคอัลฟาเป็นต้น นอกจากการป้องกันตามที่พี่ยูเรนัสได้บอกมานั้น ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่มนุษย์เราสามารถป้องกันตัวเองจากกัมมันตรังสีได้ นั่นก็คือการกินอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพื่อชดเชยการได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อม และการได้รับรังสีในปริมาณต่ำด้วยครับ ซึ่งอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระจะพบมากในอาหารจำพวกผักผลไม้และสมุนไพร สารต้านอนุมูลอิสระนั้นสามารถทำลายเซลล์อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นอันเป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้ครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ หลังจากที่วันนี้เพื่อนๆได้ความรู้กันไปเยอะพอสมควร เพื่อนๆลองมาทำกิจกรรมแบบทดสอบ เพื่อทบทวนสิ่งที่เรียนมาวันนี้กันดีไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่าครับ คราวหน้าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรต่อไปนั้น เพื่อนๆอดใจรอกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ